วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผมเวอร์ชันสองนะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักของทาง T สาม นะครับผมเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้สามารถวัดค่าได้สูงสุดถึงสิบแปดค่ากันเลยทีเดียวนะครับผมปกติเครื่องชั่งน้ำหนักทั่วไปเนี่ยจะวัดกันได้แค่น้ำหนักใช่ไหมแต่เนี้ยเราจะวัดค่าต่างๆในส่วนของตัวร่างกายเราได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันภายในกล่องก่อนนะครับผมในกล่องเนี่ยจะให้เครื่องชั่งน้ำหนักมาหนึ่งเครื่องนะครับผมเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกเขาเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับตกเนี่ยก็จะเป็นการแตกละเอียดเนาะในกล่องก็จะมีตัวคู่มือมาให้นะครับทั้งไทยเวอร์ชันแล้วก็อังกฤษเวอร์ชันอ่าแล้วก็มีฐานมาให้ด้วยนะด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ที่ใส่ถ่านอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีแผ่นรองยางเนี่ยอยู่สี่ด้านรอบๆเลยแผ่นเหล็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าต่ำนะครับผมในการวัดในส่วนของตัวร่างกายของเรานะครับในการใช้งานเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับผมก็ให้เราขึ้นไปเหยียบก่อนนะครับและขึ้นเป็นสัญลักษณ์บลูทูธแบบกระพริบกระพริบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เปิดแอปพลิเคชัน T สาม ขึ้นมานะครับผมและเพิ่มอุปกรณ์เลยตัวนี้เป็นเวอร์ชันบลูทูธนะครับไม่ต้องเปิด Wi-Fi นะครับพอเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาแล้วเนี่ยหน้าแรกเนี่ยเราก็จะเป็นการกรอกในส่วนของตัวประวัติของเราก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพศวันเดือนปีเกิดนะครับผมส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเราสามารถกรอกได้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเลือกเป็นในส่วนของตัวส่วนสูงก็เป็นเซนติเมตรหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับน้ำหนักก็เหมือนกันนะก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้กับคนในครอบครัวเนี่ยได้หลากหลายคนเลยนะครับผมก็คีย์ได้สูงสุดถึงสิบคนเลยนะอ่ะผมก็จะขึ้นไปชั่งนะครับพอขึ้นไปชั่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะน้ำหนักที่ออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูค่าต่างๆภายในตัวของตัวแอปพลิเคชันที่เราวัดมาได้แล้วเนี่ยว่ามีค่าอะไรบ้างก็ตอนแรกจะเป็นในส่วนของตัวค่าน้ำหนักแล้วเขาก็จะบอกในส่วนของตัวเกณฑ์ต่างๆมาครับว่าร่างกายเราอยู่ใน type ไหนเกณฑ์ไหนอะไรประมาณนี้ บี เอ็ม ไอ นะครับในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยอันนี้ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับผมว่าร่างกายเราอยู่ที่เกณฑ์อะไรแล้วก็ rate ในส่วนของตัวความอ้วนนะครับผมไขมันในส่วนของตัวกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไขมันต่างๆนะครับส่วนของเนื้อเยื่อในร่างกายดัชนีไขมันในร่างกายแบ่งแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมบ่งบอกระดับความอ้วนในร่างกายของเรานะครับแล้วต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวความแตกต่างของน้ำหนักจริงกับน้ำหนักในอุดมคตินะครับผมไขมันอวัยวะในนำไปสู่สภาวะโรคแทรกซ้อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้ำหนักเวลาที่หักไขมันในร่างกายแล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ของน้ำในร่างกายครับที่มีเนี่ยแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวมวลเนื้อเยื่อของกระดูกนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับนี่ยังไม่หมดนะแล้วก็ปริมาณแบบโปรตีนในส่วนของตัวน้ำหนักที่แท้จริงของตัวร่างกายแล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว การเผาผลาญอะไรเงี้ยครับผมต่อวันเนี่ยคือเผาผลาญที่ประมาณเท่าไหร่นะถ้าเกิน สองพัน เนี่ยถือว่าดีนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาเฉลี่ยในส่วนของตัวอายุของเราเนี่ยร่างกายอยู่ที่อายุประมาณเท่าไหร่นะครับผมและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปลักษณ์ของเราต่างๆนะครับแล้วก็จะบอกในส่วนของตัวคะแนนด้วยว่าคะแนนของคุณเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับของตัวที่เราชั่งทั้งหมดเลยเราก็สามารถไปดูประวัติย้อนหลังได้นะครับว่าน้ำหนักเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็มีค่าต่างๆเนี่ยบอกด้วยนะครับคือใช้กับคนในบ้านได้นะครับผมเนี่ยสมมติเราคีย์ข้อมูลของเราไว้ใช่ป่ะและสมมตินะอีกคนนึงมาขึ้นชั่งเนี่ยแล้วน้ำหนักมันห่างเหมือนมันเวทกันไกลออกไปเนี่ยครับตอนนี้เขาก็จะถามก่อนว่าเป็นคุณหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่คุณเนี่ยเขาให้คีย์ในส่วนตัวประวัติคนใหม่ได้เลยนะครับในการ record เนี่ยก็จะเป็นการ record อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรายวันรายอาทิตย์หรือว่ารายปีเนี่ยอันเนี้ยอ่ะจะมีบอกหมดรายเดือนรายปีมีบอกหมดเลยนะครับผมก็สามารถบอกได้หมดแล้วก็ที่สำคัญนะยังสามารถแชร์ไปสู่โซเชียลได้ด้วยนะครับผมก็อยากเอาแบบไปอวดเพื่อนๆหรือเอาไปขิงกันนะครับว่าร่างกายของฉันเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับก็ยังสามารถทำได้ทั้งหมดเลยคือฟังก์ชันเขาเนี่ยก็เยอะมากๆนะครับผมราคากันเนี่ยก็ไม่แพงนะครับผมใช้งานง่ายๆครับคือขึ้นไปเหยียบเนี่ยก็คือเราจะได้รู้ค่าต่างๆแล้วนะครับผมอ่ะถ้าใครที่สนใจสินค้าตัวนี้เนี่ยก็เข้าไปดูกันได้ครับที่ร้านสามหกห้า Selection ครับผมที่ Central Westgate แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับเครื่องชั่งตัวที่สอง